คนทุกข์เพราะอะไร ใจมันไม่มีกำลัง ใจขาดกำลัง มีแต่ความท้อแท้ หดหู่ วังเวง อ้างว้าง เหงา เปล่าเปลี่ยว ล่องลอย หาลม นะ ก็เพราะคิดซ้ำๆ มีแต่หา แต่ไม่พยายามทำ ทำอะไรล่ะ ทำความดี เขาท้อเพราะอะไร ความดีไม่พอ เขากลัวเพราะอะไร ความดีไม่พอ ดีในใจเขานะ ทีเนี้ยถ้ามันมีความดี ทุกอย่างคำว่าทำเนี่ย เรารวมใส่คำว่าความดี มันเป็นอาการของจิต ที่มันไม่ได้ทำผิด และมันเกื้อกูลคนอื่นด้วยกุศล ทำหน้าที่ของเราเต็มที่ ไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุเลยนะ แต่เราทำเต็มที่หรือยัง เมื่อใดที่เราทำมันเต็มที่ ธรรมชาติมันก็จะซื่อตรงของมันอยู่แล้ว อาการแสวงหาที่จะไปหาความพร่องจากสิ่งอื่นมาเติมเต็ม จะไม่มี